ค่ะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็ สรุปประเด็นที่ประชุมครม.วันนี้นะคะ ก็มีการได้ให้สปช.นะคะ ปฏิบัติการส่วนหน้ารายงานสถานการณ์ล่าสุดต่อที่ประชุมครม.ค่ะ เพื่อจะได้ให้ที่ประชุมครม.รับทราบ แล้วก็ประสานงานต่อไปกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ แล้วก็ โดยทางสปช.ค่ะ ปฏิบัติการส่วนหน้าได้รายงานว่าให้ทางกระทรวงมหาดไทยเร่งดำเนินการเร่งรัดให้ต่อไฟเข้าบ้านของพี่น้องประชาชนในอำเภอแม่สาย และขอให้กระทรวงสาธารณสุขเพิ่มเติมยาเช่นยารักษาโรค น้ำกัดเท้าและ อี เอ็ม บอล ซึ่งได้สั่งการให้มีการบูรณาการทุกส่วน ให้อุ๊ยแป๊บนึงนะคะ <laughs> โทษทีให้รายงานต่อสปช.ส่วนหน้าในช่วงสิบในช่วงเช้า สิบโมง และช่วงบ่ายสาม เพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ และเมื่อกี้ก็ได้มีการ ได้พูดคุยกับทางท่านรัฐมนตรีช่วย ธีรรัตน์นะคะ กับทางของกลาโหมด้วยนะคะ ก็ ที่อยู่หน้างานก็ได้รายงานมาว่าก็ได้เข้าพื้นที่นะคะ พูดคุยกับชาวบ้าน แล้วก็มีอะไรที่ขาดเหลืออะไรก็ทางรัฐมนตรีก็จัดการให้เรียบร้อยค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็มีเรื่องของคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอค่ะ ก็มีสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือการปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินงานโครงโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ซอฟท์โลนนะคะ จี เอส บี Boost Up ของธนาคารออมสินจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาท จากกรอบวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่สถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่มรายย่อย อาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ธนาคารออมสินก็ยังดำเนินการออกมาตรการช่วยเหลือ โดยการมีการพักหนี้อัตโนมัติ พักจ่ายเงินต้น แล้วก็ไม่คิดดอกเบี้ย